สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หน้าที่ของนักเรียนโดยทั่วไปนะคะคงไม่พ้นเรื่องราวของการเรียนหนังสือ แล้วก็การทำกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าน้องๆเยาวชนที่นี่ค่ะก็มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นสมาชิกสภาเยาวชนค่ะ สภาเยาวชนคืออะไร แล้วตอนนี้ปามอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอน้องทรายซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวขอให้กำลังใจน้องทรายก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างเพิ่งซ้อมเชียร์เสร็จเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เต้นเกือบครึ่งชั่วโมงนะแล้วอย่างนี้ต้องซ้อมทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
โอ้ตัวเล็กจึงเยอะแยะหน้าที่รับผิดชอบ ตอนนี้ทรายอยู่ชั้น
มหนึ่ง
มหนึ่งใช่ไหมคะ ทั้งเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วย แล้วก็เป็นสมาชิกสภาเยาวชนใช่ไหมคะ สมาชิกสภาเยาวชนเนี่ยคือในชุมชนมีมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
ก็ตั้งแต่รุ่นพี่ของหนูแล้ว
ตั้งแต่รุ่นพี่คือทรายก็เป็นรุ่นน้องทำต่อมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ โหแล้วอย่างที่ทรายเล่าให้ฟังเนี่ยดูต้องมีกิจกรรมทำเยอะมากเลยอะทั้งเรื่องเรียนกิจกรรมแล้วก็เรื่องของเนี่ยสมาชิกสภาเยาวชนอีกเราแบ่งเวลายังไงบ้างอะคะ
ก็คือช่วง ช่วงเราซ้อมลีดใช่ไหมคะ
อืม
ก็เป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้วคุณแม่ก็แม่ก็จะมารับ
อืม อืม
แล้วก็กลับไปทำงานบ้านทำงานบ้านเสร็จก็ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างเวลาที่จะไปทำงานกับกิจกรรมของชุมชนเนี่ยค่ะ
ก็เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนก็ไปที่ชุมชน
อ๋อได้เลยเลยนี่ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่คุณแม่จะมารับแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปรอคุณแม่กันแล้วไปคุยต่อกันที่บ้านเนาะโอเคไปเลย
ค่ะ
ชุมชนบ้านบ่อมะกรูดก็เหมือนกับหลายๆชุมชนในประเทศไทยนะคะที่คนหนุ่มสาวต้องออกไปทำงานนอกชุมชนส่วนลูกหลานก็ต้องอยู่กับปู่ย่าตายาย บ่อยครั้งสภาพความเป็นอยู่แบบนี้ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆในชุมชนได้ค่ะ พี่ชัยกรคะก่อนที่จะมีสภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านค้องเนี่ยค่ะในชุมชนเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
ปัญหาหลักๆก็คือชาวบ้าน ไม่ค่อยมีอาชีพ
อืม
ที่จะมีรายได้
ค่ะ
ใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ
ส่วนมากก็จะไป รับจ้างตามสถานที่ตามโรงงานต่างๆนอกนอกโอเค
อืม ค่ะ
นอกพื้นที่บ้างแต่พื้นที่โรงงานอะไรมันจะมีน้อย
ค่ะ ค่ะ
ด้านอาชีพก็ไม่ค่อยจะมี
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ปัญหาก็เกิดคือว่าเด็กและเยาวชน หรือคนตกงานเยอะว่างงานกันเยอะ
ค่ะ อืม
ก็เลย ไปหาอาชีพที่มันไม่ถูกต้องเข้ามา
อืมค่ะ
ก็คือปัญหายาเสพติด
ค่ะ
เข้ามามี ในหมู่บ้าน เพื่อแพร่หลายให้กับเด็กและเยาวชนที่
ค่ะ
ขาดความรู้เรื่องตรงนี้
เมื่อช่องว่างระหว่างเด็กเยาวชนและยาเสพติดมีน้อยเกินไป การเกิดสภาองค์กรชุมชนมาเพื่อแก้ปัญหาจึงเป็นทางออกที่ดีในช่วงนั้นค่ะ สภาองค์กรชุมชนคืออะไร ชุมชนก่อตั้งขึ้นและสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามข้อใหม่ที่คนทั้งชุมชนต้องร่วมกันตอบ
หน้าที่คอย คอยมีเวทีเนี่ยเขาก็จะให้รัฐบาลเขาก็ให้งบมาทำเวทีประชุม ปีหนึ่งก็ สี่ครั้งสี่ครั้งเวทีละห้าพันเขาให้งบมาสองหมื่นอย่างเงี้ยเราก็มาทำเวทีกัน มีอะไรปัญหาอะไรแต่ละหมู่ก็มาพูดคุยกันว่าที่ชุมชนของแต่ละชุมชนตัวเองอ่ะมีปัญหาอะไรมีข้อดีข้อเสียไงจะให้แก้ไขยังไง เราก็นำเสนอเข้าที่สภา แล้วสภานี้ก็จะจะทำเป็นโครงการหรือเป็นอะไรของงบประมาณขึ้นไปที่เทศบาลของตำบลนั้น
เพราะว่าก่อนที่จะ มีการพัฒนาเนี่ย มีการพัฒนามีแก้ปัญหามันจะไปจาก จากคณะกรรมการก่อน ไปจากคณะกรรมการ มารวบรวมข้อมูลรวบรวมปัญหา มาช่วยกันที่จะแก้ปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน
ไปตามเพื่อนๆที่ไหนอะครับ
ที่หมู่เจ็ดเนี่ยครับชุมชน
ไปตามมาทำไมเอ่ย
ตามเพื่อจะมาร่วมกิจกรรม
แล้วนี่เราต้องปั่นจักรยานเหรอคะ
ครับ
อีกไกลไหมกว่าจะถึงบ้านเพื่อน
ไม่ไกลครับแค่ถึงนี้
อืมไปะ
น้องๆ คะ ปีใหม่นี้เราจะทำอะไรกันดี
วิ่งไปเอาลิงอุ้มแตง
ลิงอุ้มแตง
เป็นยังไงวะ อ้าวก็
ลิงอุ้มแตงก็วิ่งลูกโป่งแล้วก็เอาไปให้เหมือนวิ่งผลัดอะ
อีกคนนึงอ่ะแล้วอีกคนวิ่งมาอีกคนนึงวิ่งมา
อุ้มแตงโมก็ได้ ลิงอุ้มแตง
พี่เทีย
เพื่อนรณรงค์งดยาเสพติดครับ
รณรงค์
ยาเสพติดพี่ชุบไหมพี่ชุบพี่ชุบพี่ปอ
รณรงค์
พี่ชุบอ่ะ
รณรงค์ลดยาเสพติดต้องน้องเวฟอะเวฟอะ
เออ ร้องดีนะ
จะทำอะไรปีใหม่
ช่วยพัฒนาโรงเรียน
เอาไปแล้ว
คือเด็กๆนี่มีสภาเขาก็คือสภาต่างหากแต่ถ้าผู้ใหญ่ทำสภาขึ้นมาเราก็เอาเด็กในสภาเด็กอ่ะเข้ามาร่วมกับสภาผู้ใหญ่ด้วยเขาก็จะได้เอาสภาของเขาที่เขาคิดร่วมกันแล้วเราเข้ามาในสภาของของผู้ใหญ่ จะให้ผู้ใหญ่ช่วยยังไงแก้ไขช่วยยังไง ใช่ไหมเพราะลำพังเด็กอ่ะเขาสภาของเขาก็จริงแต่เขารวมคิดแล้วเขาก็ถ้าไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุนเขาก็ทำไม่ได้ เราก็มาเข้าที่สภาอย่างอย่างอย่างปีนี้เราของบประมาณขึ้นไปเนี่ยเราก็ตั้งสภาเยาวชนทำความดีทำตัวชี้วัดยี่สิบห้าตัวชี้วัด ที่ทำอ่ะก็จะมาทำให้เขามีกิจกรรมมีอะไรก็คือทำตรงนี้คือสองวันกับหนึ่งคืนคือให้เขาเข้าแคมป์ตั้งแคมป์เล่นดนตรีเล่นกิจกรรมของเขาก็คือมันจะมีหลากหลายว่าใครมีอะไรก็คือ ตรงนี้มันก็จะทำช่วยให้เขาเกิดสำนึกมี คุณธรรมจริยธรรมขึ้น
การดำเนินงานของสภาเยาวชนก็มีกระบวนการการทำงานที่เหมือนกับการทำงานของสภาองค์กรชุมชนนะคะแต่ความซับซ้อนของกระบวนการทำงานมีน้อยกว่าซึ่งเยาวชนแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เพื่อให้การดำเนินงานนั้นเป็นไปอย่างมีขั้นตอนจนสามารถบอกต่อให้รุ่นน้องได้สานต่อทำงานได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตค่ะ
ก็ ประชุมกัน มัน แบบเวลาถ้าสมมติว่าเราอยู่ดึกหน่อยลุงบูนก็พวกประธานเยาวชนค่ะเขาก็จะหาอะไรเลี้ยงหาเกมสนุกสนุกให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูทำกับเอ้ยทำปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่าเราประชุมนี่คือ เราประชุมอะไรกันนะคะ
ประชุมว่าประชุมเทศกาลอะเวลามีเทศกาลต่างๆอย่างเช่นอะปีใหม่จะถึงไงใช่ไหมคะเราก็มานั่งประชุมกันเออว่าเราจะทำอะไรกันดีจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าในชุมชนเนี่ยเยาวชนเขาจะมีการประชุมกันอยู่แล้วว่าเราจะริเริ่มทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์ให้มากขึ้น หลังจากที่เราปรึกษาอะไรกันเสร็จเนี่ยเราก็จะ ขอคำแนะนำจากองค์กรชุมชนซึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยว่าเหมาะสมไหมมีทุนงบประมาณตรงไหนบ้างหรือว่ามีการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆจากภายนอกเข้ามามีอะไรบ้างซึ่งทำให้หน่วยงานนี้ หมายถึงว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นและเราสามารถดึงเยาวชนจากหมู่บ้านอื่นใกล้เคียงเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยครับผม
นอกจากการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดของชุมชนจะเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้ใหญ่ในหมู่บ้านแล้วเยาวชนก็นับเป็นเรี่ยวแรงสำคัญที่ขาดไม่ได้เช่นกันค่ะ
เรื่องที่ดีที่เยาวชนเนี่ยมีความตระหนักเรื่องยาเสพติดนี่คือตำบลบ้านค้อมีเยาวชนหันกลับมานึกถึงเรื่องยาเสพติด เพราะนั้นการที่จะแก้ปัญหายาเสพติด เราแก้ได้เฉพาะในชุมชนของเราเราสามารถแก้ได้แต่ถ้าทุกชุมชนสามารถร่วมกันมีสภาองค์กรชุมชนแล้วช่วยกัน ช่วยกันดูแลลูกหลานเพราะว่าการเรามีสภาองค์กรชุมชนในตำบลเนี่ยไม่ว่าตำบลที่ไหนทั่วประเทศเนี่ย เราจะมีวิธีคิดเราจะมีการรวมพลังเราจะมีการวิธีมาพูดคุยกันมีเวทีให้สำหรับในตำบลเพราะนั้นพอมีเวทีในตำบลเนี่ย เราก็จะสามารถเอาทุกๆเรื่องมาได้เรื่องไหนเป็นปัญหาหลักอย่างยาเสพติดที่พูดเมื่อสักครู่
ช่วงที่ก่อตั้งชมรมแรกๆเนี่ยคือมีปัญหาของยาเสพติดเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างรุนแรง
เราก็สามารถจะมาสะท้อน
ด้วยด้วยด้วยความที่ว่ากลุ่มสภาองค์กรชุมชนเนี่ยได้มีมาตรการหลายอย่างที่จะ บำบัดยาเสพติดแล้วก็ มีบทมาตรการลงโทษของคนค้ายาเสพติดเองแล้วก็บำบัดของผู้ที่ติดยาเสพติดอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะโดยการเพื่อนชักจูงหรือว่าโดนบังคับจากเพื่อนหรือว่าความอยากลองของวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราก็ที่เราจัดองค์กรชุมชนขึ้นมาเนี่ย เยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะ ให้ความ ให้ความเข้าถึงถึงบุคคลที่มีความเสี่ยงซึ่งเราจะได้แก้เป็นตรงจุดตรงนั้นไป
สภาองค์กรชุมชนกับสภาเยาวชนเนี่ยค่ะมีการทำงานเชื่อมโยงส่งต่อกันยังไงบ้างคะ
จะเชื่อมโยงก็ ต่อเมื่อ เยาวชนนั้นเขาสมมติว่าเขามีปัญหาเกิดขึ้นมาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้
ค่ะ อืม
เขาก็หาที่พึ่ง
ค่ะ
หาที่พึ่งก็คือทางสภาองค์กรชุมชนแต่ต้องหาทางช่วยเหลือเขา นะครับส่วนหนึ่งจะช่วยเหลือเขาพอเขาเอาเข้าไปสู่สภาเยาวชนเขาแล้วเขาก็จะได้บอกว่าเนี่ยในตำบลแล้วนะ
อ๋อค่ะ
มีสภาองค์กรชุมชนเขาสามารถที่จะช่วย แก้ปัญหาพวกเราได้
แสดงว่าเด็กๆเรา
จะเชื่อมกันครับ
เด็กๆเหล่านี้ก็เข้าประชุมด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ก็ประชุมด้วย
นั่งประชุมกับผู้ใหญ่
มาประชุมด้วย
หมดเลยเหรอคะ
ครับปกติก็จะมีกรรมการที่ว่าเราก็เปิดโอกาสเอาใครใครที่จะ เข้ามาร่วมฟังด้วยก็เข้ามา
อ๋อ จากจุดเริ่มต้นของสภาองค์กรชุมชนบ้านบ่อมะกรูดที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนนะคะ การเข้ามามีส่วนร่วมโดยเริ่มตั้งแต่การเสนอแนวคิดและร่วมกันมองหาทางออก จึงเป็นหน้าที่ที่ทุกคนในชุมชนต้องถือปฏิบัติ นั่นก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยในชุมชนนั่นเองค่ะ คุณตาทองสุขคะอย่างนี้ปามเข้าใจถูกไหมคะว่าที่บ้านบ่อมะกรูดของเราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เราจำลองการทำงานของรัฐสภา
ครับ
มาเป็นในรูปของสภาสภาองค์กรชุมชน
ครับ
อย่างนี้คนในชุมชนเขาเข้าใจหลักของประชาธิปไตยแล้วก็เข้าใจเรื่องของหลักการทำงานของสภาองค์กรชุมชนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
เข้าใจมากครับ
ค่ะ
เพราะว่า ในสภาเราจะมีตัวแทนของ ประชาชนในหมู่บ้าน เมื่อมาเข้าสู่สภาแล้ว ตัวแทนนะเขาก็จะกลับ
ค่ะ
ไปบอก คนในชุมคนในในคุ้มของเขาเพราะว่าในหมู่เรานะแบ่งเป็นคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคุ้มก็จะมีตัวแทนของเป็นกรรมการอยู่เขาก็จะกลับไปบอกกันว่าสภาเราเนี่ยลงมติเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ให้รู้จักสิทธิรู้จักหน้าที่
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นคนที่จะได้โค จากชุมชนเราไปเนี่ยต้องเข้าสู่สภา
โคกระบือไปค่ะ
ต้องรู้ว่าใครได้ใครไม่ได้
ค่ะ
คนที่ได้ก็คือคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เราได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้อย่างนี้ก็คือเป็นหลักประชาธิปไตยอย่างหนึ่งของคนในชุมชนบ้านบ่อมะกรูดครับ